อืมทดสอบสวัสดีครับผม ซีแคท นะครับอ่าตอนนี้ผมได้รับเลือกมาลงแข่งเกมที่ต้องพบเจอความท้าทายนะแบบว่าชีวิตแลกด้วยชีวิตชีวิตชีวิต อืม ซึ่งบอกเลยว่าผู้เล่นที่ไปถึงเส้นชัยก่อนนะครับจะได้รับรางวัลนะครับซึ่งเป็นเงินมูลค่าห้าสิบล้านบาทนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมนะฮะในนาม ซีแคท
เฮ้ยมึงมึงเมื่อไหร่มึงจะไปเนี่ย
เออขอโทษครับขอโทษครับผมกำลังจะไปครับผมพอดีกำลังแนะนำตัวครับ
ไม่ต้องแนะนำตัวหรอกไปเลยละ
ขอโทษครับขอโทษครับก็ตามไปเลยฮะตอนนี้รปภเขาบอกให้เราต้องไปแล้วฮะเขาไม่สนใจชีวิตเราเลยโอเคมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปบอกเลยว่าชัยชนะต้องเป็นของเราเนี่ยไปบอกเลยว่า เราต้องเล่นห้ามแตกนะทุกคน ไปละ บอกเลยเพื่อเพื่อชัยชนะเพื่อเงินเพื่อลูกหลาน นี่เราจะโดดชิวทุกคนตอนนี้ชิวชิว ชิวอ๋อเลี้ยงหลุดรอดอ๋อเลี้ยงหลุดรอดอ๋อ เพื่อนข้าเขามาคว้ารางวัลเหมือนกันแต่ว่าเขาไปสวรรค์แล้วเอตอนนี้บอกเลยว่าการที่ชนะการเล่นเกมเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นนะครับ ไปต่อเนี่ย ไปต่อตอนนี้ ไปต่อหนูเอ้าไอ้แตก เดี๋ยวเรามาทบทวนกันใหม่นะทุกคนคือตอนนี้ชีวิตเมื่อกี้ที่ชื่อ ซีแคท ผมได้ตายไปแล้วตอนนี้ผมเกิดใหม่แล้วนะพอดีทำบุญไว้เยอะไปกันต่อ อ้าว ลืมมันต้องไปทางซ้าย
โอ้ย
รปภครับผมกลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้ห้ามกลับมาแล้วต้องเล่นให้จบ
โอเคครับกลับไม่ได้เหรอเปลี่ยนใจละกระจกมันเยอะไป
มาต่อ
เฮ้ย ไปไปละซ้ายขวา ซ้ายขวาขวาซ้ายขวานี่บอกเลยว่า ผมอะช่างกระจกเก่าแค่มองกระจกก็รู้แล้วว่าแผ่นไหนเป็นกระจกแท้แผ่นไหนเป็นกระจกปลอมขวา นี่ซ้ายโอ้ย แม่งเอ้ยตอนนี้ผมคิดว่าผมต้องจริงจังแล้วเอาใหม่ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ขวาโอ้ย บอกเลยว่า ผมต้องเป็นอันดับหนึ่งให้ได้นะครับขวา โอ้บอกเลยว่าถ้าเป็นผมเอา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 เดี๋ยวคุณไปสิคุณก็ไปสิ
โอ้ดูไปแล้วอ้าวตาย
<laughs> บอกทำไมคุณไม่ถามผมก่อนโอเคนะตอนนี้เราไปอยู่กระจกบานนี้กันนายไปสินาย
นายอะไปก่อน
ไม่ไม่นายไปเฮ้ยกูไม่ไปเอาโอ้ยนายโอ้โอ้ โอ้โอเคสุดยอด โอเคไปมีคนเขาพลาดก่อนแล้วโอเคไปบอกเลยว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่เดินเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งให้ได้
ไปเพื่อน
ไปกันเพื่อนมาเพื่อนเลือกดีเลือกสักทางดิซ้ายขวานะเพื่อนเพื่อนเร็วหน่อยโอ้ยเพื่อนเร็วเพื่อนอยากจะไปเพื่อนก็ไปเออไปเลย โอเคเพื่อนขอบคุณมากไปละไปต่อสิเพื่อน ทำไมพวกเพื่อนช้าจัง โอเคเพื่อนสุดยอดเราก็ว่าจะไปทางขวาอยู่พอดีเลยไปโอเคเพื่อน ฮัลโหล เพื่อน เพื่อนไปสิเพื่อน
หนูไม่ไปพี่ไปก่อนหนูไม่ไปเหมือนกัน
ไม่เพื่อนพวกเธอต้องไปพวกเธอเชื่อใจเราดิบอกเลยว่าเราว่าตรงกลางเนี่ยทางขวาเนี่ยเพื่อนเนี่ยทางขวากระโดดเลยเพื่อนทางขวาเนี่ยโดดตรงไปทางขวาเป็นกระจกแท้ทางซ้ายเป็นกระจกเทียมหนูทางซ้าย โอ้ยบอกเลยอะตอนนี้จากการมองความหักเหของแสงนะฮะกระจกบานซ้ายมันมีความแบบว่าแสงค่อนข้างจะบางกว่านะครับผมกระจกทางขวามันจะเป็นแบบกระจกที่ค่อนข้างมีความหนาเป็นพิเศษดูจากผิวแล้วก็ดูการย้อนแสงจากทางขวานะฮะส่วนทางซ้ายมันจะเป็นกระจกปลอมแน่ๆจากสายตาไปหนูไป ไม่ไม่หนูไม่ไปหนูกลับละเอาเอาหนูไม่เชื่อเหรอไป ทางซ้ายถือกระจกปลอมทางขวากระจกแท้แน่นอน เอาเพื่อ โอ้ย เอ่อ ผู้คุมครับผมเปลี่ยนใจแล้วครับผมไม่เอาเงินรางวัลแล้วครับ
ไม่ได้แกต้องไปเล่นให้จบ
เอาไม่ผมขอกลับบ้านได้ไหมครับผมไม่เอาแล้วให้ผมมีชีวิตต่อได้ไหมครับ
ไม่ได้แกเลือกมาเล่นเกมนี้แล้วเกมนี้มาเดิมพันด้วยชีวิตแกก็ต้องเล่นให้จบไม่งั้นแกก็ติดอยู่ที่นี่
โอ้ยให้กลับบ้านเถอะ